มีเลยไม่ได้อะมันไม่เข้าไม่เข้า
ได้ได้เลย ยังพร้อมยังพร้อมพร้อมครับ
เจริญพรญาติโยมที่มาร่วมอาบน้ำมนต์ ในวันอาทิตย์ต้นเดือนของวัดท่าเสาน้ำมนต์ ปทุมทองเศรษฐีและก็น้ำมนต์ธรณีสาร น้ำมนต์สองกลุ่มของทางวัดเนี่ยก็ได้ทำ สืบเรื่องเรื่องมาตั้งแต่อดีตตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่ ยุคของหลวงปู่ทองอยู่ก็สืบเรื่องกันเรื่อยมาทำมาจนถึงปัจจุบันนะนะก็มีการ แจก วิทยาวัฒนาจินดามณี แล้วก็ น้ำมนต์ปทุมทองเศรษฐีน้ำมนต์น้ำมนต์ธรณีสารน้ำมนต์สองกลุ่มที่เราทำสืบเนื่องกันเรื่อยมา จนถึงปัจจุบัน ญาติโยมท่านใดที่ไม่มีความไม่สบายกายไม่สบายใจก็ ขอเชิญมาร่วมอาบน้ำมนต์ธรณีสารน้ำมนต์ปทุมทองเศรษฐีณวัดท่าเสา ทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนนะนะโยมเจริญพร
อาจารย์ต่อนิดนะฮะเอ่อวัดท่าเสาเปิดตุ้มแบนสมุทรสาคร
วัดท่าเสาก็ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ก็ใครมีความ ไม่สบายกายไม่สบายใจจะมาให้อาบน้ำมนต์ก็เชิญได้ทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน ของทุกเดือนนะวันอาทิตย์แรกของเดือนเจริญพร
ได้ครับอ่าเนี่ยจะมีที่มาอ่ะอันนี้พี่ได้
อ่า
อันนี้ได้ เอาเอาเสียงเดี๋ยวเอาเสียงพี่ไปแปะนี่ได้ให้บรรยายได้เพราะพี่เขารู้ก็
เดี๋ยว
งั้นงั้น
โยมโยมอาจารย์ยิ้ม
เปลี่ยนมุมก็ได้
อ่า
เอามุมนี้เอามุมนี้เออไปย้ายมุมโอเคได้ว่าเดี๋ยวไปแปะเอา มันต้องอย่างเงี้ยมันจะเข้า เออพี่ก็บรรยายเลยที่นี่มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยซัดเต็มที่ได้
เดี๋ยว
แล้วเรื่องน้ำมนต์ต้องขยายให้ละเอียด
ได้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 เดี๋ยวไปเลือกใช้เดี๋ยวผมเอาเอาเสียงเอาไปแปะให้ เอาครับผมเชิญก่อนเลยเชิญเลย
ได้มาเลยครับมาเลย
เชิญนะ ไปไหม
มีมีพานไหมคะ
มีพานไหมพี่ ไม่แน่ใจนะผ่านมีไหม
ไอ้เอ้ยไอ้
เอาเชิญ
ไอ้
ก็รอถวายพร้อมกันครับ
เก็บบรรยากาศเลยโอเค
ไม่มีใครช่วย
เอ้ยเดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวช่วยกัน
ฝากหยิบช่วยถวายของช่วยหยิบช่วยกัน
ก็เนี่ยถวายถวายถวายแล้วก็โดด
ยกยกประเคนพร้อมกันทีเดียวเลยก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวรับพรทีเดียวครับ
เดี๋ยวน้องอิ๋วยังมี เดี๋ยว น้องไม่สบายเลยจ้ะ ต้นช้า ตั้งตั้งตั้ง ตั้งดี
หลวงพ่อสุดเรียก เดี๋ยวนอนหลับ
ดูจาก
ยักษ์หลับแล้วกันหลงอุ๊ยพูดลูก
ยะถา
เวทีเขาเรียกเสือนอนหลับเพราะว่าการ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะ
เอาแม่ เดี๋ยว
เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปัตถิตังตุมหัง
นอนหลับ
ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสี ริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาทุกโรคพยาเวราโสกสัตตุจุปัทวาเนกาตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังรามังสุติปรยังสุขัง สิริอายุจวันโนจักโภคังวุธีจยัสสวาสัตตวักษา จะอายุจจีวสิทธิภวันตุเต พุทธนาอยู่ตรงนี้นะ ฝากอนุโมทนาเรื่องส่วนบุญกุศลนะ
ไม่ต้องหนูไม่ต้องถามอะไรนะใช้สมองมาคิดเอาเองถามอยู่นั่นแหละถามอยู่นั่นแหละ
มาด้วยกันมาด้วยกันอ๋อจังหวัดอะไร
ตักตักตรงนี้นะครับ ครับผม
เออเอาสมุทรปราการด้วย สามสั่งเสียงนะ ดีคนเลยเลยคนเลยเอาจนนะ
เพราะ
เอาจน
ตรงนี้มันเสริมครับตรงนู้นล้างครับ
เป็นบ้านเป็นบ้านดูรถติดต่อดูตัวใหญ่
มันจะไม่เหมือนกันจะตักไปแล้วมันล้างไม่ดี อันนี้ล้างอันนี้เสริมมา
ดูตัวใหญ่
ครับผม อย่าไปอย่าไปตักนะครับ
ใช่
อันไหนล้างไม่ดีเขาอยากให้อยู่ที่วัดไม่ต้องไปอยู่ อะไรอยู่ที่บ้านเรา
มาด้วยกันป่ะ อ๋อ
ทำไม
ได้เต็ม
ต้องจะย้อนนี่
ไปติดที่บ้านประตูบ้านร้านค้าติดที่เก็บเงินครับจะได้รวยขึ้น ผมติดตรงทางขึ้นบ้าน เอ้าจะได้รวยขึ้นไงเวลาขึ้นมันรวยขึ้น
รอขึ้น
เออ
ดีไม่ไปติดที่แบงค์
เจ๊ไม่รู้เรื่อง
เอาอธิษฐานใส่ในน้ำที่ดื่มน้ำสะอาดแล้วดื่มน้ำยาที่คนกดเอาไว้อาบน้ำอาบห้องน้ำก็
หนังสืออะไร
ถ้ามีโรคภัย
ยังยังไม่ทันเลย
น้ำใส่น้ำ
ความขวางเจ๊ได้งานจากแกตั้งเยอะเลยทำแค่สองพันใบเองอย่าไปคุยให้ใครเขาฟังมันอายเขา
แต่ ปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดตั้งแต่
เออ
ก็ส่วนคือ
เห็นว่าวันหนึ่งแกจะแจกไปจะเป็นร้อยแล้ว
จ้า
ยาศาสนา
แต่ดูตังค์มัน
น้ำมนต์ปทุมทองเศรษฐี น้ำมนต์ธรณีสารสองกลุ่มที่เราทำสิ่งนี้ปัจจุบันญาติโยมท่านใดที่ มีความไม่สบายกายไม่สบายใจก็ ขอเชิญ
ใบตะเกียบได้ใบของมัน ใช่ นี่นี่ไม่ไม่เจอกันเลยไม่เจอหลายปีนะ
น้ำหนักลงเยอะ
เจ้าคุณแล้วนี่
ดีแล้วพอดีบอกว่า
ได้ไหมเสียงได้ไหม
เจอเขารู้จักตั้งสามสิบปีแล้ว
มีผู้มาตัวจุดบอกบอกชีว พวกที่ได้ออก
ตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ก็คาถา
ก็ใครมีความ
เก้า
ไม่สบายกายไม่สบายใจอยากมาให้เราก็เชิญได้
พี่เอาหนูลวกไป พี่ก็พูดไปวัดตรงไหนตรงนั้นแล้วน้ำมันต์เองเนี่ยพี่ก็พูดได้ดีดีกว่า ใช่ไหมใช่ไหมแบต
ดีครับโชคดี โชคดี ดีโชคดี
ลุกขึ้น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 
ไปกินขนมจีนแล้ว คุณคุณเอาที่กดน้ำกดน้ำ
ครับ
ครับผม ยังเลย
ข้างใน
ไม่เอามา
ข้างในอะค่ะ
ไปดิหยิบมาดิ
งานมันคือเอามาส่งแต่จะเล่นก็ได้แต่
แกมานั่งคุยอยู่ว่าเนี่ยพิมพ์ติ๊กเกอร์ให้หลวงพี่แจกทวงบุญคุณอยู่เนี่ย
แต่แต่แต่เอาเอานั่นก่อน
มานั่งทวงบุญคุณอยู่เนี่ย
พอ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 พิมพ์มาแล้วเอออ่านได้อันนี้ส่งแม่งานเนี่ย
เนี่ยดูเนี่ยพอได้เสือหลับวัดกาหลงมาเนี่ยลุกไม่ค่อยเป็นเลยเนี่ยดูดิ
แต่
เอะจ้องจะนอนอีกแล้ว
แต่แต่เอาก่อน นี่ได้งานที่สมุทรสาคร สองสามวันก็เก่งมาก
จะให้ได้ติดวัด
เก่งมากเลย เขาเขาเห็นแล้วเขาก็บอกต่อ
เนี่ยเขาอยากทำหนังสือเนี่ยไอ้โรงงานเก็บแคดเมียมอ่ะ เข้าไปทำเนี่ย
เอาเอาหนังสือมาแจกเลยให้นักข่าวนะนักข่าวเลย
นะเดี๋ยวนะ
ว่าเราทำสวยขนาดไหนจะได้ช่วยประชาสัมพันธ์
งานนั่งไทย
นี่นี่ขานี่กัน
เทียบก็
เวลาเขาถ่ายถ่ายเครื่องตัว
ใช่เนี่ยได้
ไม่ได้ซ้อมเอาเสียงได้
นั่ง
เสียงแล้วก็
นั่งขัดสมาธิ
โปรเชั่นบรรยายไป
โยมเขาจะคุยเก่งกว่าเราเราคุยเสียงให้หายเรา โรงงานเลยเรารับโรงงาน
ใช่ครับที่สามเอ็ดครับ
มาที่สาม
นี่มันหนีบนี่เลย ไม่ไม่หนีบนี่เลย นี่ไปแนวไหนตั้งกันไหน
แล้ววันอื่นเขามาบอกเขาบอกว่าไม่ยุ่งด้วย
ตั้งกัน ตั้งกัน
ไม่เขามาอ่านน้ำมนต์เลยครับ พี่กุญแจของพี่อะไรครับ
ช่างมันไม่เกิดอะไรแล้ว
เอาระบบเรื่องอะไร
พี่ก็ได้ เสียงพี่
มันก็พลาด
สีน้ำเงินนะ
ไม่รู้ไม่ได้ปิด
เสียงน้ำเงินนะอ่ะ โอเค
เอาเรื่องอะไรบ้างครับพี่
เรื่องเรื่องพิธีต่างๆพิธีพิธีกรรมพิธีต่างๆที่เนี่ยนะเดี๋ยวคุณบอกชื่อด้วย
สถานที่
ที่การรดน้ำมนต์เนี่ย เอาหลักก่อนเลยเอาแนะนำก่อนพิธีด้วยเลยก่อนที่ก่อนที่จะมารดน้ำมนต์เนี่ยขั้นตอนต่างๆแล้วแล้ว แล้วก็ เต็มไหมเนี่ย
ฤาษีต้องปรารถนาเลยนะ ฤาษี
เสียนะ
เลยนะ
ได้
โอเคครับไปครับ
สวัสดีครับผมทิติเปรมวงศ์ศิรินะครับหรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ไปพี่นีบดีกว่าจะดูไม่ดีดีปกเลยดีปกเนี่ยปกปกได้ไหม
เออ
จะบุคลิกจะดีกว่า
ไม่ใช่เสียงมันมันถ้ามันใกล้มากจะ
ไม่ครับไม่
ได้ได้
อ่า
จะจะเนียนนะ เสียวไฟเยอะ เลขสอง ไปครับ
ครับสวัสดีครับ ผมบิ๊กนะครับคุ้มเทวานะครับวันนี้ก็จะมา เล่าพิธีกรรมนะครับของทางวัดท่าเสานะครับอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่ง